สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 30 ธันวาคม 2566 ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้อยู่ที่หน้าบ้านบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ จะพามาถามบ่าวเฒ่าเนาะค่ะว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำตัวใดเนาะค่ะ หรือว่าเพิ่นฝันดีบ่เนาะค่ะคุณผู้ชม ค่ะ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ค่ะ ก็ใกล้เวลาเข้ามาแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชม ใกล้จะได้ลุ้นกันแล้วเนาะค่ะ หรือว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นจะฝันดีบ่เนาะค่ะคุณผู้ชม อ้าว อยู่พอดีเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้ะ
สวัสดีเช้าวันที่ 30 ธันวาคม 2566 สายเลยพี่น้อง 3 โมงกว่าจะ 4 โมงเช้าแล้วนะครับผม พอดีถ้าแม่หมูเพิ่นถามพี่สาวบ่าวเฒ่านะครับ
เพิ่นก็ฝันดีเนาะ
เพิ่นนอนอยู่
ค่ะ
ที่นอนเพิ่นก็ยังอยู่นี่
โอ้
ที่นอนเพิ่นนอนนี่ละ นอนพื้น
ค่ะ
นอนในเทิงโซฟาก็บ่นอน
เพิ่นบ่มักนอนโซฟา
ไปนอนเฮียนเพิ่น เพิ่นก็บ่นอน
ค่ะ
เพราะเพิ่นย้าน
เพิ่นย้าน
เพิ่นบ่กล้านอนผู้เดียว
ค่ะ ที่ใดแท้อยู่นี่แฮงๆ กว่าอยู่พุ่นอีก ค่ะ เจ้าที่เพิ่นแฮงเนาะค่ะผู้ชม
แต่กี้บ่าวเฒ่าก็นอนอยู่เฮียนเพิ่นพุ่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ได้ยินเสียงเคิงๆ คางๆ นิด แต่ว่าหังบ่ค่อยฝันจังซี่ ตอนมาใหม่ๆ นอนอยู่เฮียนเพิ่น
ค่ะ เพราะว่า
ครับ
บ่าวเฒ่าเพิ่นนอนตั้งว่าหลายเดือนเด้เนาะ
แต่ว่าคันบ่าวเฒ่านอนอยู่นี่ ค่ะ ท่านผู้ชม ต้องตั้งจิตต้องอันนั้นดีๆ นี่ครับ จังฝัน คันธรรมดาเฮ็ดงานธรรมดานี่ก็บ่ค่อยฝันหรอกครับ เฮ็ดงานเมื่อยแล้วก็นอนก็หลับ แต่ว่า ค่ะ มื้อใดวันพระวันหยังเนี่ย เฮาก็ตั้งจิตตั้งหยังขอเพิ่นดีๆ นะครับ ตั้งจิตดีๆ ว่างๆ โล่งๆ ก็จังฝันพี่น้องนะครับ
ค่ะ ก็บ่แปลกหรอกค่ะ เพราะว่าอยู่นี่เป็นพื้นที่บ้านเก่าตั้งแต่สมัยยายพุ้นเนาะ
เป็นเฮียนเก่าแต่
เป็นเฮียนเก่า
สมัยพ่อสมัยแม่
เฮียนเก่า
หลายปีแล้วพี่น้อง
ค่ะ
ครับ อยู่แต่สมัยพ่อสมัยแม่ เป็นเฮียนกกเฮียนเขา
ค่ะ
นะครับ ว่ามัน 40 ปี ตั้งแต่สมัย 40 50 ปีเพิ่งจะ หัวตะมาม้างออก
ค่ะ
หัวตะมารื้อ
อย่าว่า 40 ปีเถอะ แต่ว่าแม่หมูก็ 40 กว่าปีแล้ว เกิดขึ้นมาก็เห็นโลด
50 60 ปีละ เฮียนเฮียนเก่านี่พี่น้อง
เพราะว่าบ้าน
ค่ะ ที่มาเฮ็ดตรงนี้
เป็นเฮียนโบราณเก่า
เป็นเฮียนแต่สมัยเก่า ค่ะ เฮียนใหม่ สมัยเก่า
ปู่ย่าตายายเนาะ
ครับ ก็จะสรุปให้เช้านี้นะพี่น้องนะ จะสรุปแต่ว่าผันฝันพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเฒ่าพอดีมื้อเช้านี่นะครับเนาะ มาถามพี่สาวว่าฝัน ผันเอ้า ลืมเว้า พอดีว่าบ่าวเฒ่ากะมื้อคืน ผันฝันว่ารถกับของไฟไหม้
อุ้ย ค่ะ เอ้า
ฝันว่ารถกับของไฟไหม้ เอ้าก็เลยว่า
ค่ะ
เอ้า คือมาตรงกันแท้ ทะเบียนรถบ่าวเฒ่า 5550 นี่พี่น้อง
แม่นค่ะ
5550 ฝันว่าทะเบียนรถไฟไหม้ ผันมามื้อเช้า ถามพี่สาว พี่สาวเราเพิ่นมาบอก 350 เอ้า คือมาตรงแท้
เนาะ ตะกี้คันบ่าวเฒ่าฝันเกี่ยวกับรถ จะมักเป็น
ฝันว่ารถ
53 เด้
มันออก 053 หรือ 035
แม่นค่ะ
มันออก 53
ตรงกันเลยเนาะ
แต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนทางนี้หรอก แต่ว่าหนึ่งตรงกับปู่เสรี
แม่นค่ะ แต่ก็ตรงกับหลายสำนัก
เพราะว่าบ่าวเฒ่าจัดไปแล้ว แต่หาลอตเตอรี่บ่ได้พี่น้อง
ค่ะ โอ้
ครับ จะมาสรุปให้เช้านี้ แต่นี่แหละ คือว่าฝันตรงกับพี่สาว คือว่า เอ้า ข้าจะถามเพิ่นก็เลยลืมมากับของ เอ้า ฝันว่ารถไฟไหม้ พี่น้องนะครับ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ ฝันรถไฟไหม้
แม่น
โอ้ ค่ะท่านผู้ชม อุ้ย
ยังว่าฝันจะ เอ้า คือว่าฝันจากจังซี่เนาะ แต่ว่า
สิหาได้บ่เนาะบาดนี้
เอาย้ำตัวเลขให้เอฟซีเพิ่นท่านผู้ชม เอา เลขบ่าวเฒ่า
เบิ่งนำกัน
ให้พี่รถจะสรุปลอตเตอรี่ให้พี่น้องนะครับ อันนี้
อันนี้เลขธูป
เลขธูป อันนี้เลขฝัน ไอ้นี่เลขฝันนะพี่น้องนะ
ค่ะ
350 บ่าวเฒ่าบ่ได้ลงให้ได้อพี่น้อง ผู้ใดมัก เพราะว่า
ตรงกับ
มันตรงกับพี่สาวอยู่แล้ว
ค่ะ
ทะเบียนรถบ่าวเฒ่า 550 นะ
แล้วก็
ฝันว่าไฟไหม้รถไหม ไหม้บึ้มบึ้มอยู่
โอ้
แล้วมันตรงนี่พ่อ
ตรงกับเลขธูป
ตรงกับเลขธูปเนี่ย เลขธูปเคยออกสิเด้ งวดมันออก 97 นะ นี่
ค่ะ
ออกสิ ออก 50 สิ อันนี้ โอ้ ออกเมื่อวาน
โอ้ เสียดาย
095 ตรงๆ
เนาะ
บ่าวเฒ่าไปซื้อแต่ออมสินพี่น้อง บ่าวเฒ่าซื้อออมสิน 9559
เสียดายเนาะ
เออ บ่ออกลาว
ออกลาวไปแล้ว แล้วก็ออกได้คือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชม
เอานี่พี่น้องเน้นนี่ได้อครับ เลขฝันบ่าวเฒ่าก็จะมีเน้น 917 729 709 เน้นสามหางเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะ ผู้ใดมักเลขธูปกะ 560 590 ผู้ใดมักเลขธูปนะครับ นี่ตัดไว้ให้แล้ว 50 56 60 นะครับผม สองตัว 17 79 72 29 67 19 09 เน้นนี่ครับ 17 72 เน้นหลายคือ 72 บ่าวเฒ่า 29 09 ถ้าวิ่งวิ่ง 7
บ่าวเฒ่าเพิ่นมัก 72 ค่ะ นะครับ ตัวเน้นสุดๆ คือ 72 เด้อค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่านี่บ่าวเฒ่าก็จัดไว้แล้วเด้อเนี่ย
นี่
560 เนี่ย
โอ้
เหลือแต่ว่าจะเอา 60 กับ 56 เพิ่มอยู่มื้อนี้ 60 กับ 56
แต่ว่าตัวนี้นี่หมดไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าตัวนี้
หมดที่เรียบร้อยแล้ว นี่บ่าวเฒ่าจะเอา 56 กับ 60 เพราะว่า
แม่น
90 ก็ได้
ตัวนี้ก็บ่ได้ที่บ่าวเฒ่า ไม่ได้ แต่ตัวนี้ได้
เต็มแล้วบ่ กันแล้วบ่
แม่น กัน 56 กัน แต่ 60 ไม่กัน
ก็นี่แหละครับ ลอตเตอรี่บ่าวเฒ่านี่แหละครับท่านผู้ชม ลอตเตอรี่ก็ได้แต่เอฟซีเห็นที่แรกเนาะนี่เอาจะไล่ให้เบิ่ง
ค่ะ
อันนี้ 72 นะพี่น้องเด้อ 72 บ่าวเฒ่าให้เบิ่ง
ท่านผู้ชม 972 บ่าวเฒ่านี่
972
เห็นอยู่ไสบ่ได้ เอาให้เรียบเลย
ปิดพัดลมก่อนพี่น้อง ลมพัด ปิดพัดลมให้เพิ่นก่อนนะครับ อันนี้ 972 72 นี่ อันนี้ชุดสองใบ 972 นะครับ 972 เจ็ดใบ อันนี้ก็ 72
ปาด
เก้าใบ 10 ใบ 72 นี่ 12 ใบ พี่ท่านผู้ชม โอ้ย เลขท้ายสองตัว 72 นะแม่เนาะ
ค่ะ โอ้ 72 ทีเด็ด ทีเด็ด ของพี่สาวบ่าวเฒ่า 350
ได้ 350 อันนี้ซื้อไว้แต่ที่แรก โอ้ ผู้นี้ครับ บ่แม่นไหน บ่แม่นซื้อวังเพิ่นมาเด้ บ่าวเฒ่าก็จะเน้นเป็นชุดนี้นะครับ 950 เพราะว่าไปหาปู่โนนสวรรค์นะ ปู่โนนสวรรค์เพิ่นย้ำว่าอย่าลืมเลขเจ้าเด้อ บ่าวเฒ่า 950 นะ เพิ่นก็ได้ 950 เนี่ยครับ 50 อันนี้ 50 ครับ
350 โอ้
50
คุณป้าเพิ่นฝันได้เมื่อคืนนี้
50 นี่ ป๊าด 2 4 6 50 ได้แปดใบนะครับผม
50 ได้แปดใบ
อันนี้ 19 19 สามใบ
19
อันนี้ก็ซื้อแต่ในนี่แหละครับ เลขกระของ ซื้อตามเลขกระของ เลขฝัน 19 17 17 นี่สี่ใบ เห็นไหมครับ บ่าวเฒ่าซื้อ 79 97 ก็บ่ได้กลับเลยบาทเนี่ย
บ่กลับเลย
อันนี้ก็ 79 นี่ 79 ก็เลขกระของเนี่ย ซื้อ 79 79 หกใบ เจ็ดใบ นี่ครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็น 09 09 เห็นไหมครับ ซื้อเลขกระของ
ค่ะ เพิ่นซื้อเลขอยู่ใน
ความฝัน
ความฝันเนาะค่ะคุณผู้ชม
09 09 โอ้ 09 หลายใบตัวนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบ อันนี้ก็ 90 90 ได้สี่ใบ
คุณนะ
09 90 นี่ก็เป็น 10 อันนี้หกครับ อันนี้ 51 51 ก็ตรงกับ ติดไว้พี่น้อง เห็นก็เลยมักก็เลยเอา
ปู่โนนสวรรค์ก็ให้ 51 คือกัน
เออ ก็หลายปู่อยู่เพิ่นให้ 51 แล้วกับเลขที่บ่าวเฒ่าตีเลขพี่สาวที่แรกเด้
ค่ะ
159 อันนี้ก็ 29 นี่ท่านผู้ชม นี่ 29
29 ก็ตรงกับ
29 ได้แค่สองใบ
เอา เลขความฝัน
29 ได้แค่สองใบ อันนี้ก็ 67 นี่ 967 นี่เห็นไหมครับผม
ตรงๆ เลย
967 เออ อันนี้ก็ 159 ไอ้ที่ตีความฝันให้พี่สาว ไอ้ปู่โนนสวรรค์ว่าบ่ต้องเอาไว้หลายเด้อ สันเป็นเลขดับพี่น้อง
เอาไว้แค่สามใบ
เอาไว้สามใบนี่ครับ ทั้งหมด 53 ใบ
53 ใบ โอ้ 53 สิบ่ออก 53 ซะบ่เนาะ บาทหนึ่งงวดนี่
อันนี้แหละครับผม
เอาค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอเลยนะคะ
ครับ
เพื่อได้โชคนำบ่าวเฒ่า อันนี้เลขธูปนะคะ
เลขธูปกับเลขฝัน บ่าวเฒ่าก็ซื้อนี่แหละครับ เลขฝัน เลขกับฝันกับของนี่แหละครับผม แล้วอันออก 72 นี่ใครแน่นี่ 72 ค่ะ ล่าง
72 จัดไว้เยอะ
จัดไว้เยอะพี่น้อง 72
ค่ะ เอาท่านผู้ชมก็ได้เห็นแล้วนะคะ ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นเน้นตัวใด เพิ่นฟันตัวใดนะคะ ครับ คุณผู้ชม เพื่อได้โชคนำเพิ่นนะคะ
ครับ
ได้เฮใส่ปีใหม่เนาะค่ะ บ่าวเฒ่า เบิ่งนำกัน มื้อแลง
โชคดีเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เน้นคัก 50 กับ 72
50 กับ 72 ทิ้งท้ายไว้พร้อม ค่ะ
ครับผม เอาเฮงๆ รอลุ้นนะพี่น้อง ลุ้นนำกัน สาธุ บ่าย 3 ค่ะ บ่าย 3 ครึ่งลุ้นนำกัน เดี๋ยวไปลุ้นนำกัน
ไปลุ้นที่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะพาไปหาเจ๊ลอตเตอรี่ต่อ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ
มาหาเพิ่นมา
แม่หมูก็ต้องขอบคุณบ่าวเฒ่านะคะคุณผู้ชม แล้วก็ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆไปกับบ่าวเฒ่าเด้อค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ